บทที่สี่ข้ารู้อยู่แล้ววางใจเถอะบอกแล้วว่าข้าไม่มีวันโกรธอะไรนะเจ้าว่าอะไรนะอี้เอ๋อหลิวไปหลงกลั้นใจตอบอีกครั้งอย่างหมดหวังก่อนจะทวนประโยคของเหออี้ผิงใหม่อีกครั้งแล้วพบว่าไม่ใช่อย่างที่ตัวเองกลัวเลยแม้แต่น้อยหัวใจที่ไม่เคยเต้นอีกเลยหลังจากตายไปหลายปีกลับเหมือนพื้นคืนมาอีกครั้ง แต่แล้วความรู้สึกผิดก็ย้อนมาทำร้าย เพราะเมื่อเหออี้ผิงตัดสินใจยอมรับวิวากระดูกนี้มีทางเลือกเพียงยอมตายเพื่อให้บรรลุการแต่งงานนี้เท่านั้นแววตาวาวโรจน์ด้วยความดีใจกลับแปรเปลี่ยนเป็นความปวดร้าวอีกฝ่ายยังมองอยู่ก็เข้าใจได้ในทันทีโดยไม่ต้องเอ่ย จึงรีบปลอบใจความเศร้านั้นด้วยคำยืนยันว่าข้าเป็นคนเลือกเองหาใช่ท่านพี่บังคับไม่ท่านไม่ควรต้องรู้สึกผิดในสิ่งที่เกิดขึ้น ข้าผ่านช่วงเวลาที่ต้องเลือกระหว่างความเป็นและความตายมาหลายคราตั้งแต่เด็กก็ต้องเลือกว่าจะยอมตายอย่างหิวโชหรือติดตามคุณหนูเพื่อมีชีวิตรอด พอโตมาก็ต้องเลือกว่าจะยอมตายเพื่อทดแทนบุญคุณหรือหนีไปเสียแต่ข้าก็เลือกที่จะอยู่นั่นเพราะการเลือกก่อนหน้านั้นของเจ้าไม่ได้หมายความถึงว่าเจ้าจะต้องอยู่ไปชั่วนิรันดร์ต่อให้เจ้าต้องการมากแค่ไหนก็ตามข้ายอมแลกทุกอย่างเพื่อได้เป็นอิสระจากที่แห่งนี้ แล้วเจ้ายังจะดิ้นรนเข้ามาอีกอย่างนั้นหรือทำไมเจ้าโง่เพียงนี้ท่านอยากออกไปก็เพราะไม่มีสิ่งใดให้อาวรณ์ไม่มีสิ่งสำคัญมากพอจะยอมแลกกับทุกสิ่งแต่ข้ามี เหออี้ผิงไม่อยากเห็นสามีต้องเจ็บปวดกับความรู้สึกผิดอีกแล้วตนขยับเดินเข้าไปหาอย่างไร้ความกลัวต่างจากตอนที่รู้ความจริงและกลัวอย่างไร้สติ คนทั่วไปย่อมเป็นเช่นนั้นเหออี้ผิงเองก็เป็นคนธรรมดาจึงไม่แปลกที่ยากจะยอมรับได้ตั้งแต่แรกเริ่มแต่เมื่อเฉลียวใจพิจารณาถึงสิ่งที่ตนเผชิญมาตลอดหลายวันมองเพียงหลิวไปหลงก็พบว่าความสัมพันธ์ของทั้งสองได้เริ่มผูกกันแล้วไม่ว่าอีกฝ่ายจะเป็นอะไรก็ตามจะวิญญาณภูตผีปีศาจหรือต่อให้เหนือชั้นไปกว่านั้น ทั้งพวกเซียนหรือเทพเจ้าก็ตามเหอรั่วซี่ชื่นชอบโรงเล่านิทานยิ่งนักเหออี้ผิงคอยติดตามไปด้วยเสมอจึงมักได้มีโอกาสดูเช่นเดียวกันละครจำพวกความรักไร้ชนชั้นหรือแม้แต่เรื่องเหนือการควบคุมทั้งหลายบนโลกมนุษย์นี้หลังจากจบตนใคร่ครวญตามเสมอแล้วพบว่าไม่สำคัญว่าใครเป็นอะไร แต่คนที่เรารักต่างหากเล่าที่สำคัญข้ามีท่านเหออี้ผิงขยับตัวแล้วโอบกอดสามีเอาไว้แนบใบหน้าลงบนนอกข้างซ้ายแม้ไร้เสียงเต้นของหัวใจแต่กลับรู้สึกอบอุ่นและปลอดภัยยิ่งนักหลิวไปหลงยืนตัวแข็งราวท่อนไม้ทั้งไม่คาดฝันและไม่กล้าหวังสิ่งใดหรือข้ากำลังฝันอยู่ ย่อมเป็นไปไม่ได้แน่หลิวไปหลงตายไปนานหลายปีแล้วถึงจะลงไปนอนอยู่ในโลงบ้างเป็นบางคราแต่ก็เชื่อว่าเป็นการนอนหลับเช่นเดียวกับมนุษย์แล้วจะมีความฝันได้อย่างไรหากหากท่านพี่กอดข้าตอบท่านก็จะรู้ว่าท่านไม่ได้ฝันไปเหออี้ผิงตะกุกตะกักไม่คิดว่าตัวเองจะกล้าเอ่ยเชิญชวนออกมาเช่นนั้น ใบหน้าแดงระเรื่อร้อนเผาด้วยความขวยเขินแม้จะแนบลำตัวอยู่ใกล้กับเรือนร่างเย็นเฉียบของหลิวไปหลงก็ไม่อาจคลายความรุ่มร้อนให้ลดลงได้ข้าไม่เหออี้ผิงแอบผิดหวังไม่คิดว่าหลิวไปหลงจะดื้อดึงเพียงนี้หากไม่ต้องการให้ตนอยู่ไม่สู้บอกตั้งแต่แรกเข้าหอ ไม่ใช่ปล่อยเวลาให้เนิ่นนานมาถึงขั้นร่วมเตียงได้รู้จักมักคุ้นกันแล้วสิ่งที่รู้สึกไปแล้วจะเรียกคืนกลับมาได้อย่างไรข้าไม่กอดหลิวไปหลงยังย้ำคำเดิมแต่เลื่อนมือมาจับปลายคางของเหออี้ผิงให้เงยขึ้นประทับริมฝีปากลงอย่างอ่อนโยนชั่วครู่ก็ผละออก จ้องมองใบหน้าที่กำลังจุนงงสงสัยด้วยสายตาเจ้าเล่ห์ยิ่งนักแต่จะกินเจ้าแทนคนฟังปรับอารมณ์ตามไม่ถูกเมื่อครู่บทสนทนาเต็มไปด้วยความเครียดจริงจังหลิวไปหลงเจ็บปวดจนตนทนไม่ได้อยากจะเข้าไปกอดปลอบโยนแล้วเหตุใดเปลี่ยนไปเป็นสถานการณ์เช่นนี้ได้เล่า เมื่อครู่ข้ารู้สึกคอแห้งอยากจะดื่มชาสักถ้วยเสี่ยวหยวนเจ้าช่วยไปชงชาให้ทีเหออี้ผิงร้องหาคนช่วยทันทีแต่ตะโกนดังอย่างไรก็ไม่เห็นแม้แต่เงาตนนึกขัดใจนักในเมื่อเป็นวิญญาณเหตุใดไม่มาให้เร็วหน่อยก่อนหน้านี้ไม่ว่าจะบ่นหาอะไรก็มีเสี่ยวหยวนมาคอยรับใช้ให้ตลอด หลิวไปหลงคลี่ยิ้มอย่างรู้ทันก่อนจะบอกเสี่ยวหยวนเป็นบ่าวรู้หน้าที่หากข้าไม่สั่งเขาไม่มีวันออกมาให้เจ้าเห็นหรอก ช่วงนี้เสี่ยวหยวนมาให้เจ้าเห็นบ่อยครั้งก็เพราะข้าอยู่เฝ้าเจ้าตลอดเวลาต่างหากเล่าอี้เอ๋อที่แท้แล้วเหออี้ผิงควรจะรู้สึกเช่นไรในเวลานี้ที่ผ่านมาไม่ว่าตนจะบ่นหรือพูดแสดงท่าทางอะไรออกไปล้วนอยู่ในสายตาของสามีทั้งสิ้นไม่อยากจะคิดเลยว่าหลงทำอะไรไม่สมควรไปบ้าง ท่านพี่ได้ยินอะไรไปบ้างไม่มากมาย ก็อย่างเช่นร่วมเตียงเจ็บเจียนตายเช่นนี้เหตุใดสตรียังวุ่นวายอยากจะออกเรือนหรือไม่ก็เข้าหอแล้วแต่ท่านพี่มาหายหน้าไปหรือว่าจะไม่พึงใจกันแล้วก็หลิวไปหลงขยับริมฝีปากจะพูดต่อแต่เหออี้ผิงรีบยกมือปิดไม่ยอมให้เอ่ยออกมาอีกแล้ว พอ พอแล้วท่านไม่ต้องเอ่ยถึงทุกเรื่องก็ได้ เท่านี้ข้าก็ไม่รู้จะเอาหน้าไปไว้ไหนแล้วก็ซบลงบอนอกข้าอย่างไรอี้เอ๋อหลิวไปหลงบอกอย่างอ่อนโยนพร้อมกับโอบศีรษะของเหออี้ผิงให้ซบมาบนอกก่อนจะถอนใจเมื่อคิดได้ว่าร่างกายเย็นเฉียบนี้ไม่อาจให้ความอบอุ่นแก่คนรักได้ ท่านพี่ยังมีเรื่องไหนไม่สบายใจร่างกายข้าเย็นชืดเช่นศพต่อให้เจ้าหนาวเหน็บแค่ไหนข้าก็ไม่อาจให้ความอบอุ่นได้ความรู้สึกแค่รู้สึกก็พอ ข้าอบอุ่นเสมอเมื่อมีท่านพี่อยู่ด้วยเหออี้ผิงอยากคลายความทุกข์ใจให้แก่สามีได้บ้าง หากไร้ซึ่งความรู้สึกแล้วแม้ร่างกายจะเต็มไปด้วยเลือดเนื้อก็ไม่มีความหมายใด ธาตุหยางในกายเจ้าคงมากเกินไปไม่สู้แบ่งปันมาให้สามีท่านนี้ช่างพูดเรื่องใดก็วกเข้าหาเรื่องบนเตียงเช่นนี้ต่อให้ท่านไม่อายข้าก็ใช่ไม่รู้สึกเหออี้ผิงอดไม่ไหวจำต้องต่อว่าเสียบ้างไม่เช่นนั้นต่อไปคงจะปรามยากแล้วใครใช้ให้เจ้าแต่งงานกับวิญญาณมากตัณหาเล่าจะโทษก็โทษที่เจ้าไม่เลือกจะออกไปเถอะอี้เอ๋อหลิงไปหลงตัดบทด้วยการรวบลำตัวของภรรยาขึ้นมาอุ้มไว้ในอ้อมแขนก่อนจะพากลับไปที่เรือนเหออี้ผิงก็ได้แต่ซบหน้าลงใช้มือโอบรอบลำคอเอาไว้กันตกเรื่องในคฤหาสน์หลิวจะเป็นอย่างไรนั้นก็ขอให้เป็นเรื่องของอนาคตไปเสียขอเพียงหลิงไปหลงเข้าใจความรู้สึกของตนเหออี้ผิงคนธรรมดาผู้นี้จะยืนอยู่เคียงข้างไม่มีวันยอมจากไปไหนต่อให้อีกฝ่ายออกปากไล่เพราะความหวังดีก็ตาม ท่านพี่ครานี้ให้ข้าสัมผัสท่านได้หรือไม่หลิงไปหลงค่อยๆวางเหออี้ผิงลงบนเตียงถึงกับยิ้มกว้างให้คำถามนั้นแต่ก็ไม่วายก็หลังมือขึ้นมาตีลงบนสันจมูกของอีกฝ่ายด้วยความเอ็นดูไม่ยักรู้ว่าหูหยินน้อยของตนจะซุกชนถึงเพียงนี้ยามเมื่อแขนทั้งสองข้างโอบรอบลำคอแกร่งไปหลงก็ได้แต่โน้มตัวเข้าหาพร้อมประทับจุมพิตวาบหวาม อาอื้อเสียงครวญครางแผ่วเบาด้วยความพึงใจดังขึ้นจากลำคอระหงที่เงยหน้ารับจูบอย่างเต็มใจยามเมื่อปลายลิ้นแทรกซอนเข้าหาในโพรงปากเหออี้ผิงก็หาได้ขัดขืนหรือทักท้วงสิ่งใด มีแต่ตอบรับแลกลิ้นรสหวานละมุนใจกล้าถึงขนาดสอดลิ้นเข้าหาอีกฝ่ายด้วยเช่นกัน เหออี้ผิงลดมือลงจากลำคอเลื่อนต่ำลงมายังแผงอกกว้างของสามีผ่านเนื้อผ้าที่กั้นขวางไว้ร่างกายเย็นเฉียบของหลิงไปหลงแม้อาจดูผิดปกติหากเป็นเรื่องที่ตนคุ้นเคยอยู่แล้วกลับไม่รู้สึกแปลกอันใดเลยแต่ก็รู้สึกได้ถึงอาการเกร็งด้วยความไม่มั่นใจประหม่าของอีกฝ่ายเหออี้ผิงเลยขยับตัวขึ้นโอบกอดไว้อย่างอ่อนโยน เหมือนจะช่วยเรียกความมั่นใจให้แก่หลิงไปหลงไม่น้อยเมื่อริมฝีปากประกบเข้าหากันเพิ่มความเร่าร้อนมากขึ้นกว่าเดิมปลายลิ้นค่อยๆเลาะเล็มรอบฟันขาวชั่วครู่ก็ถอนออกแล้วดึงริมฝีปากหลางที่เหออี้ผิงมักจะชอบเม้มอยู่บ่อยๆจูบไล่ขึ้นไปยังบริเวณกกหูขย้ำกัดเสียหนึ่งคราก่อนจะลดลงต่ำฝังใบหน้าลงบนลำคอ สาบเสื้อถูกแหวกออกอาภรณ์คลุมกายเคลื่อนลงไปกองต่ำเผยร่างเปลือยเปล่าเหออี้ผิงไม่ยอมให้ตัวเองเปิดเผยอยู่คนเดียวจึงสอดมือเข้าไปข้างในแต่ละงบนอกกว้างซึ่งไร้แรงเต้นของหัวใจจากภายในนั้นตนขยับฝ่ามือลูบไล้ไปทั่วนิ้วมือสะกิดเข้ากับยอดอกโดยบังเอิญทำหลิงไปหลงตัวสั่นสะท้าน เพราะสัมผัสไร้ซึ่งความตั้งใจนั้นสร้างอารมณ์กระหายหิวให้ยิ่งลุกโซนอาอี้เอ๋อเจ้านี่ร้ายนักหลิงไปหลงว่ากล่าวเล็กน้อยแต่เป็นเพียงการแสร้งทำเท่านั้นหาได้จริงจังอะไรเหออี้ผิงจุนงงไม่รู้ว่าตัวเองทำอะไรไม่ดีลงไปทว่าหลิงไปหลงก็ไม่รีรอให้มีโอกาสได้ถามไถ่ ขยับตัวแทรกเข้าตรงกลางลำตัวใช้มือดันขาทั้งสองข้างของอีกฝ่ายให้ตั้งขึ้นฝ่ามือละลาบละล้วงจับจ้วงเข้าจุดกึ่งกลางในทันทีเหออี้ผิงสะดุ้งเล็กน้อยแต่ก็ไม่ได้ขัดขืนเพียงแค่รู้สึกเขินอายเล็กน้อยเท่านั้นความเป็นชายขยายตัวใหญ่ขึ้นภายในอุ้งมือของหลิงไปหลงหลังกางเกง ผ้าฝ้ายที่สวมอยู่ถูกปลดออกเหออี้ผิงใบหน้าแดงก่ำซุกลงบอนอกกว้างยามเมื่อถูกเล้าโลมด้วยการชักรูดท่อนแกร่งภายใต้การควบคุมของสามีตนได้แต่เกรงอีกทั้งยังยกสะโพกขึ้นตามจังหวะเคลื่อนไหวอย่างไม่รู้ตัวอายิ่งถูกกระตุ้นมากเท่าไหร่ ส่วนปลายของท่อนแกร่งก็หลั่งของเหลวออกมาไม่หยุด ไหลเปื้อนฝ่ามือที่กอบกุมมันเอาไว้จนลื่นหลิงไปหลงดันขาทั้งสองข้างให้ยกสูงขึ้นเอนตัวเหออี้ผิงให้ลงไปนอนหงายสะโพกและบั้นท้ายลอยสูงจัดการดึงเสื้อผ้าอาภรณ์รวมไปถึงกางเกงผ้าฝ้ายเกะกะทิ้งไปอะอะทะท่านพี่เหออี้ผิงทักท้วงเล็กน้อยใบหน้ายังแดงระเรื่อ สภาพตัวเองตอนนี้น่าละอายยิ่งนักแต่สายตาหลิงไปหลงที่จ้องมากลับสร้างความเร่าร้อนให้สูงขึ้นหลิงไปหลงขยับฝ่ามือและนิ้วที่เปียกชื้นไปด้วยของเหลวหลั่งออกมาเลื่อนลงต่ำเพื่อสัมผัสเข้ากับจุดกับแน่นทางด้านล่างมันขยับห่อตัวเข้าหากันทันที เหมือนจะปกป้องไม่ให้สิ่งใดล่วงล้ำเข้ามาแต่ก็สายเกินไปนิ้วของตนแทรกตัวเข้าไปข้างในผ่านความบีบรัดร่างกายของเหออี้ผิงเกรงเอาไว้จนยากจะผ่านไปได้หากหยาดน้ำชโลมอยู่ตามนิ้วและฝ่ามือก็ช่วยอัดอีกเหออี้ผิงกลืนน้ำลายลงคออึกใหญ่แม้จะผ่านการร่วมเตียงมาก่อนแล้ว แต่ร่างกายก็ยังไม่คุ้นชินทั้งยังจำความเจ็บปวดที่เกิดขึ้นในวันนั้นได้ดีเพราะถึงจะรู้สึกดีเพียงใดแต่ร่างกายเองก็บอบช้ำไม่แพ้กันต้องทนนอนอยู่บนเตียงไม่ขยับอยู่หลายวันที่เดียวแต่นิ้วของหลิงไปหลงก็แทรกเข้ามาในตัวแล้วมันคว้านลึกไปถึงด้านในขยับเบิกทางก่อนจะแทรกอีกนิ้วเพิ่มต่อไปไม่หยุดและเมื่อเริ่มเคลื่อนไหวทุกครั้งที่ถอนออกและสอดเข้าไปใหม่อีกครั้งนั้นทำเหออี้ผิงได้ครวญครางลั่นห้อง อาอาหลิงไปหลงไม่เพียงหยอกเย้าทางด้านหลังเท่านั้นมือที่ว่างก็ยังปรนเปรอท่อนแกร่งให้ไม่หยุดใบหน้าเหออี้ผิงแดงซ่านด้วยรสราคะช่างเป็นภาพที่ชวนมองเสียเหลือเกินเราอารมณ์หิวกระหายจนยากจะอดทนให้อีกฝ่ายได้เสร็จสมไปก่อนแล้วค่อยลงมือ เจ้าน่าปรารถนาเกินไปอี้เอ๋อข้าไร้เรี่ยวแรงจะต้านทานแล้วน้ำเสียงแหบพร่าของหลิงไปหลงบอกความในนิ้วมือที่เคลื่อนไหวอยู่จำต้องถอนออกมาเพื่อรอรับบางสิ่งที่มากกว่านั้นหลายเท่า ตนขยับลุกคุกเข่าปลดกางเกงผ้าฝ้ายลงอวดความใหญ่โตแข็งขึ้นและปวดร้าวทรมานจากการอดทนมาตลอด มันเร่งครัดปูดโปนไปด้วยเส้นโลหิตเป็นริ้วๆอีกทั้งยังมีขนาดใหญ่เหลือเกินนับว่าเหออี้ผิงเป็นสาเหตุหากไม่น่าปรารถนาเพียงนี้มีหรือหลิงไปหลงจะอดใจไหวสตรีจากหอคณิกาใดไม่ว่าจะงดงามล่มเมืองหรือมีเสน่ห์แพรวๆก็ไม่อาจเร้าอารมณ์ของตนได้มากถึงเพียงนี้ ข้าต้องการเจ้า หลิงไปหลงกล่าวเหมือนเตือนให้เตรียมตัวเตรียมใจแต่ทว่าเมื่อขยับตัวแทรกกายเข้าหามันก็หาได้ง่ายดายเช่นนั้นด้วยความใหญ่โตแม้เพียงส่วนปลายก็ยากจะเข้าไปข้างในได้เหออี้ผิงเกรงตัวสะดุ้งด้วยความเจ็บที่ได้รับตามสัญชาตญาณ ตนจึงโน้มตัวเข้าหาแล้วประทับจูบลงบนแก้มปลอบโยนก่อนจะเลื่อนริมฝีปากมาประกบลงบนกลีบปากให้รสจูบหวานฉ่ำช่วยเบี่ยงเบนความกลัวและความเจ็บให้เลือนรางไปและเมื่อนั้นเองที่หลิงไปหลงก็แทรกตัวทิ้งน้ำหนักเข้าหาให้ทั้งหมดเข้าไปในจุดกับแน่นภายในคราเดียว เหออี้ผิงเบิกดวงตากลมโตด้วยความตกใจและเจ็บปวด กับส่วนล่างของร่างกายเหมือนมีแท่งเย็นแทงเข้ามาจนเกือบจะฉีกขาดแต่ริมฝีปากยังถูกครอบครองอยู่อย่างลึกล้ำไม่นานก็เบนความสนใจไปเสียหมดลืมไปสิ้นแล้วว่ามันรวดร้าวเพียงใดอักอื้อมอมอเหออี้ผิงครวญครางภายในลำคอเมื่อยามอีกฝ่ายเริ่มขยับกายเคลื่อนไหวสะโพก สอดเข้าหาค่อยๆถอนกายออกแล้วกระแทกเข้าไปใหม่อีกครั้งจากความเจ็บปวดแปรเปลี่ยนแล้วถึงความเสียวซ่านภายในร่างกายไม่รู้สึกถึงร่างกายเย็นชีดของหลิงไปหลงมีเพียงความเร่าร้อนจนไฟลุกโซนจากตัณหาราคะเท่านั้นดำเนินไป ยิ่งเมื่อหลิงไปหลงขยับเปลี่ยนท่าทางมานอนตะแคงซ้อนตัวอยู่ทางด้านหลัง ทั้งยังขับเคลื่อนสะโพกไม่หยุดเช่นนั้นเหออี้ผิงก็ยิ่งร่ำร้องครวญครางเสียงดังระงมไปทั้งห้องรู้ตัวดีว่าใกล้เข้ามาถึงมากแล้วหลิงไปหลงเองก็ทราบด้วยเช่นกันจึงเลื่อนมือมาด้านหน้ากอบกุมท่อนแกร่งเอาไว้ชักรูดเร่งจังหวะให้ไปถึงในจุดนั้นพร้อมกัน ไม่ช้าทั้งสองก็ระบายความอัดอั้นออกมาจนหมดสิ้นเหออี้ผิงหมดเรี่ยวแรงในอ้อมแขนของสามีตระกองกอดไว้ถ้าท่านพี่รุ่งอรุณมาเยือนแล้วเป็นเหออี้ผิงที่รู้สึกตัวก่อนพอขยับจะเคลื่อนไหวก็พบว่ายังมีบางสิ่งคงค้างอยู่ภายในร่างกายของตัวเองถูกผสานเอาไว้ตลอดทั้งราตรี แม้จะผ่านพ้นไปแล้วนับครั้งไม่ถ้วนทุกคราเมื่อรู้สึกตัวสามีก็ยังคงเรียกร้องอย่างไม่หยุดหย่อนสุดท้ายจากกลางวันก็ล่วงเข้ากลางคืนไม่ยั้งมือจนกระทั่งเข้ายามเช้าหืมหลิงไปหลงครางรับเสียงเรียกทั้งที่ยังหลับตาอยู่เช่นเดิมเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ตายจากโลกมนุษย์ไปที่มีโอกาสได้นอนนอนหลับบนเตียงภายในห้องเฉกเช่นปกติทั่วไปนอกจากโลงศพที่วางโครงกระดูกของตนแล้วห้องนอนนี้ยิ่งเหมือนเป็นการตอกย้ำว่าตนไม่ใช่คนอีกแล้ว แต่ครานี้มีเหออี้ผิงนอนแนบกายได้ร่วมเตียงกกอดกันจนรุ่งสางไม่ต้องแยกจากไปเพราะกลัวว่าความใกล้ชิดจะเป็นเหตุให้อีกฝ่ายได้รับรู้ความจริงทะท่านช่วยขยับตัวออกไปได้หรือไม่เหออี้ผิงเองก็ไร้ความกล้าที่จะพูดอย่างตรงไปตรงมาขยับตัวหลิงไปหลงย้อนคำพูดของภรรยาในอ้อมกอด เคลื่อนไหวภายในเรือนร่างเปลือยเปล่าอีกครั้งด้วยการถอยสะโพกออกเล็กน้อยแล้วโยกเข้าหาจนแนบสนิทเหออี้ผิงถึงกับหลุดครางออกมาด้วยความวาบหวิวเสียวซ่านเกินจะกัดฟันทนไม่ให้ส่งเสียงร้องได้อาอาเช่นนี้หรือมะไม่ใช่เช้าแล้วท่านพี่อย่ามัวแต่เล่นอยู่เหออี้ผิงกัดฟันพูดออกมาได้จนจบประโยค นับว่าพัฒนาฝีมือไปมากแล้วทั้งที่ก่อนหน้านั้นแม้เพียงแค่คิดในใจก็ยังไร้ความสามารถในเมื่อฮูหยิบบนกล่าวเช่นนั้นคงต้องเอาจริงแล้วจะมัวแต่เล่นอยู่ไม่ได้หลิงไปหลงแซงไม่เข้าใจความหมายทั้งยังขยับตัวลุกขึ้นแต่ไม่ยอมให้ร่างกายหลุดการเชื่อมต่อออกจากกันด้วยการใช้มือจับสะโพกทั้งสองข้างตรึงไว้ เหออี้ผิงพลิกคว่ำหันหลังแนบใบหน้าลงบนเตียงเอียงข้างไว้พอให้มีอากาศหายใจยามเมื่อหลิงไปหลงเคลื่อนไหวเข้าออกเป็นจังหวะในร่างกายของตนอย่างเร่าร้อนนอผิวกายเปลือยเปล่าแดงระเรื่อเหงื่อซึมเกาะพราวทั่วจนเปียกชุ่มเหมือนพลัดตกน้ำมาหมาดหมาดทะ ท่านนี่ช่างแม้ไร้เรี่ยวแรงขัดขืน อีกทั้งยังยอมจำนนอย่างเต็มใจแต่ก็ขอได้ตักเตือนบ้างขืนยอมเสียทุกครั้งเช่นนี้อีกไม่นานคงได้ตามไปรับใช้ในปโลกอย่างที่สกุลหลิวต้องการแน่